อ่าสบายดีเพื่อนๆสบายดีพ่อพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะตอนนี้ก็อยู่กับซองอ้ายลั่งบ่าวลาวเนาะ มื้อนี้ก็จะพาเพื่อนๆพาพ่อแม่พี่น้องมา อ่าเบิ่งสาวแนะมาเบิ่งมารับชมสาวแนะ มื้อนี้สาวแนะจะเฮ็ดอ่า ต้มหน่อใส่ถุงเนาะ เป็นหน่อแซ่ หรือว่าหน่ออัดเนาะ ตามภาษาท้องถิ่นแต่ละบ้านแต่ละเมืองก็เว้าต่างกันมื้อนี้นะ นี่เป็นสาวแนะประจำอยู่บ้านน้ำเลียน มื้อนี้สาวแนะก็จะเฮ็ดหน่อแซ่เนาะ หน่อแซ่อัดถุง
อ่ะจี้นะมั้ย
เหตุผลที่ว่าเอาหน่อมาใส่ถุงแบบนี้ก็เพื่อที่จะเอ่อ เฮ็ดให้ไว้กินดนเนาะ อันนี้นะ เป็นหน่อแซ่เนาะ หรือว่าจะเป็นหน่ออัดถุงว่าง่ายๆซะเป็นหน่ออัดถุง หน่อไม้อัดถุง <laughs> ว่าภาษาไทยกันเนาะ มันจะเป็นอ่ะ สาวเนี่ยเราได้ต้มก่อนจะมาใส่ถุงแบบนี้ก็ต้องต้มกันเนาะนี่
ยังเทนชู
นี่จะเป็นหน่อดิบอันนี้ ป๊าดหลายเนาะหน่อ
ก็อย่าเทนคาย
ต้มอ่าแล้วก็มาใส่ถุงแบบนี้ แล้วก็เอาเชือกนี่มัดปากถุงนี้ให้มันเจ็บๆบ่ให้มีอากาศเข้าเนาะ เฮ็ดว่าปะไว้กินโดนเป็น สี่ห้า เดือนบ่ได้กิน ปะไว้กินโดนบ่เนาะ ฮะมาเบิ่งวิธีการต้มบัดนี้ นี่ ต้มดนบ่ต้มเนี่ย ต้มดนน่ะ อืม
มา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 
ภาษาไทยสงสัยสิว่าหน่อไม้อัดถุงเนาะ ส่วนภาษาลาวก็คือสิว่าเป็นหน่อแซ่หรือว่าเป็นหน่อใส่ถุงคือกันนี่แหละหน่ออัดถุง อันนี้มันหน่อหยังนี่ หน่อไม้หยังนี่
จะผังกันได้
<laughs> บ่ฮู้เด้อภาษากะมุนี่
แต่ละปัว
นั่นเนาะ นี่ก็ต้มฮะต้ม
เราจะไม่ได้
ต้มได้ <laughs> ต้มได้ประมาณแล้วของมันได้ระดับได้ระดับของมันแล้วก็เอามาใส่ถุงแบบนี้ นี่หน่อแซ่
เอ้ยหนูไป
nó mình hút nó mình nói nó mình
นะ
เจ็ดร้อยไหนเนี่ย
มัดเลยเต็มแล้วเต้ ใส่เต็มไหมอ๋อใส่เต็ม โอเคนะนี่ก็เป็นวิธีอ่า เฮ็ดหน่อไม้อัดถุง เก็บไว้กินดนๆ กินเป็นรายเดือนเนาะ สี่ห้า เดือนกินกันยังได้อยู่
นูนะคุณนกนะคุณเชียร์
<laughs>
น้ำทุ่งว่าเราเอ็ด
โอ้โหเอาหนึ่งถุงละตัวแตงใหม่นี่ ตัวนี้ใส่ถุงได้หมดแล้วเนาะ คีบใส่ถุง
เอ็นเอ้ ฮัลโหล
โอ้ต้องฮ้อนแล้วนะ <laughs> เบิ่ง อ่าโถ่
ที่มาเนี่ย
ว้ายถึกมือนี่บ่ว่าเลยความร้อนเนาะ จับบ่ <laughs> เดือนได้จึงมากินตึมนอเนี่ยปะไว้ดนน่ะ
เมืองคือ
เออ
Kalau suy tập yan.
ไปไปกินอยู่ไฮ่เนาะ
Em phải giáo là bữa này
มัดแน่นดีๆเด้ออากาศเข้านี่ <laughs> บูดแล้วเนาะอากาศเข้า โอ้บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้ เพิ่นทีมงาน เอฟ ซี มาเท่าใดก็มาเบิ่งตลอดเนาะ <laughs> คือสิมักแฮงเลยถ่ายคลิปนี่ หมดแล้วเด้บัดนี้ โอ้หมดแล้วบัดนี้ หมดแล้วเด้นี่หมดแล้ว
ฮาโอ
อ่าบัดนี้มัด ได้จักถุงละสามถุงเนาะ โอ้นี่มาต้มใหม่เนาะบัดนี้นะ อุ้ย น้ำน้อยพอเด้ใส่หรือบ่ พอดีแม่นน่ะ ต้มบัดนี้ ต้มให้มันสุกแล้วก็เอามาใส่ถุงยางแบบนี้ แล้วก็เอาเชือกมัด อัดปากถุงมันให้มันเจ็บๆบ่ให้อากาศเข้าเนาะ ตอนนี้ก็ได้สามถุงแล้วตัวแตงใหม่นี่ เอาแน่ตัวนี้บ่มัดเชือกเลยวะ บ่มัดเด้อเนาะ นี่จะเป็นสาวแนะเนาะ สาวแนะเป็นคนไปซอกที่นอนนี่ เพิ่นได้เพิ่นได้ซอกเอื้อย สาวแนะนอนอยู่เฮือนลาๆที่ <laughs> นี่จะเป็นสาวแนะเนาะยิ้มหวานเนาะสาวแนะแต่เป็นคนขี้อาย <laughs> เอ้ยมื้อนี้เสื้อนุ่งเสื้อมื้อนั้นซื้อให้นั่นนี่ นี่อันนี้ก็เป็นหน่อที่ว่าอัดถุงเรียบร้อยแล้ว เอาปะกุมจากมือนอนี่กินน่ะดนบ่ เดือนบ่เนาะ บางคนนี่ปะเป็นสี่ห้าเดือนบ่เนาะ นี่ อันนี้ก็อยู่กับสาวแนะเนาะมื้อนี้ สาวแนะประจำหมู่บ้านน้ำเลียน เป็นนางเอกประจำซอง <laughs> นี่เนาะ นี่ก็เป็น เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี สบายดีเด้อแม่ทักทายเด้อ อืมเนาะขี้อายเนาะ เอฟ ซี เอานี่ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านน้ำเลียนเนาะ บรรยากาศดีนะเพื่อนๆ วันนี้ก็ฟ้าเป็นใจนะฟ้าฝนบ่ตกมื้อนี้ฟ้าแจ้ง สมมุติว่าเฮ็ดขายนี่ถุงเท่าใดส่ำนี่
หมู
บ่เคยขายจักเทื่อติ มีแต่แต่งกินเนาะ
เน็ตเน็ตตะวันไหนตาละ
อืม อันนี้ก็แต่งไว้กินเนาะบ่ได้แต่งไว้ขาย สาวแนวบ่บ่เคยขายจักเทื่อว่าซั่นบ่ฮู้ราคาเด้อ เพื่อนๆที่ว่าอันเคยซื้ออยู่ในเมืองนี่ถุงเท่าใดนี่คอมเมนต์บอกเลยเด้อ นี่ถุงส่ำนี้ ราคาเท่าใดเนาะถุงส่ำนี้ เพื่อนๆคนใดที่ว่าเคยซื้อนะคอมเมนต์บอกเลยเนาะ โอเค
อืม
อ่ะตอนนี้ก็ บ่หยังหลายเพื่อนพาเพื่อนนะมาเบิ่งวิถีชีวิตของสาวแนะเบิ่งวิถีชีวิตของผู้สาวอยู่ อ่าบ้านเขตดอย ว่าวิถีชีวิต การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขาเจ้าเฮ็ดหยังเนี่ยแต่ละมื้อเนาะ นี่เขาเจ้าก็เฮ็ดอ่าต้มหน่อ หากินหาอยู่ตามธรรมชาตินี่เนาะเพราะว่าอยู่ดอยบ่คือในเมือง บ่ได้ไปหาเบี้ยหาเงินหรอกเนาะมีแต่หากินตามธรรมชาติ มื้อนี้ก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่ง โอเคเพื่อน ขอบคุณ <laughs> ขอบใจนะ ที่ว่าเบิ่งแต่ต้นจนจบคลิป ขอบคุณมากๆ <laughs>